เพียงแค่เราฟังเฉยๆอย่างเนี้ยแล้วความเพียรเราไม่ถึง อย่างบางคนปฏิบัติ สามารถหลุดพ้นด้วยสมถะ แต่บางคนหลุดพ้นด้วยวิปัสสนา นะ ได้เป็นครั้งคราวได้นิดๆหน่อยๆ ที่เป็นเช่นนั้นเพราะความเพียร หรืออินทรีย์ของเรานี่มันต่างกัน ศรัทธาต่างกันวิริยะต่างกัน สติต่างกันสมาธิต่างกัน ของเราบางทีศรัทธาดีดีความเพียรก็ดี วิริยะมันดีแต่สติมันไม่ค่อยดีอ่ะ แต่บางคนสติดีดี นะ ฟังอะไร ถูกสอนอะไรแนะนำอะไรเหมือนเข้าใจแล้วรับปฏิบัติได้ แต่ปฏิบัติได้ไม่ต่อเนื่องไม่ยาวนาน นะดังนั้น ความสมบูรณ์แห่ง สมาธิที่เรียกว่าหลุดพ้นด้วยเจโตวิมุตติก็เกิด ได้ยาก แต่พิจารณาจิตที่หลุดพ้นอยู่อย่างสม่ำเสมอไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็สามารถหลุดพ้นจากอาสวะได้แต่ว่ามันช้า เพราะว่าพลังสติพลังสมาธิมันน้อย